สวัสดีครับวันนี้เราจะทำไข่เจียวปูนะครับอันนี้เป็นเนื้อปูแกะนะครับ
เชฟดีมชอบทำอาหาร
เราจะทำให้กระทะร้อนเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไปนะครับ
เขาชอบทำอาหารไทย เชฟดีมมีลูกค้ามากมายทุกคนต่างก็ชื่นชอบในรสมือ
วันนี้เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ จากนั้นเราจะทำการปรุงรสไข่นะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่4ใบนะครับแล้วก็ผมจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ ใส่ตามชอบนะครับเสร็จแล้วเราจะใส่ตัวเนื้อปูไปเลยครับ
ให้ลูกค้าทุกคนประทับใจ
เนี่ยเนื้อปูของเราเยอะๆเลยครับ
มีลูกค้าไม่พอใจ
<coughs> เนื้อปูเราเยอะมากเลยวันนี้
เชฟดีมเลยต้องรีบปรับปรุง
ระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนนะครับเราก็ทำการตีไข่ได้เลยครับนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนได้ที่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาไข่ลงไปใส่เลยครับ
เขารีบปรับปรุง มาเป็นที่ชื่นชอบ
ยังไม่ต้องเข้าไปคนนะครับ แค่แตะอ้อมๆไปก่อนนะครับแตะล้อมไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้ไข่มันได้เซ็ตตัวก่อนนะครับ
เขามีชื่อเสียงในระดับนานาชา
ไข่เราไม่ติดกระทะแน่นอนเพราะเราใช้กระทะที่มันร้อนก่อนค่อยใส่น้ำมันนะครับ
เขาเคยถูกเชิญไปทำอาหารให้กับประชาในยุโรป
พอไข่เราเริ่มเซ็ตตัวนะครับเราก็จะทำให้มันกลายเป็นทรงนะครับ นี้เราต้องใช้2ทัพพีนะครับเมนูนี้
เขารีบปรับปรุง จนกลับมาเป็นที่ชื่นชอบกลับมาเป็นที่ชื่นชอบเขามีชื่อเสียงในระดับนานาชาติแต่เขาก็ยังชอบทำอาหารไทย เขาเคยถูกเชิญไปทำอาหารให้กับประชาในยุโรป
นะครับค่อยๆไล่ไปนะครับให้จัดรูปทรง จะเป็นไข่เจียวปูแบบเจียวไฟนะครับ เมนูไข่เจียวแบบนี้มันจะใช้น้ำมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะครับไข่เจียวเราใกล้จะเสร็จแล้วครับ พอเราได้ไข่เจียวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะตักมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ
เขามีชื่อเสียงในระดับนานาชาติแต่เขาก็ยังชอบทำอาหารไทย เขาเคยถูกเชิญไปทำอาหารให้กับราชินียุโรป